สวัสดีครับท่านทั้งหลาย สวัสดีทุกคนนะครับ ขออวยพรให้ทุกคนนั้นประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา เป็นคนที่มีจิตเป็นทาน ชอบรักษาศีล ชอบอบรมจิตใจภาวนานะครับ และขอให้บรรลุธรรมเป็นชาวอริยบุคคลกันทุกคนครับวันนี้ก็มีเรื่องจะบอกครับ เรื่องหนึ่งชื่อว่า ก่อนจะมีผัวหรือก่อนจะมีสามีนี่ ควรรู้ลักษณะผู้ชายเจ็ดอย่างนี้ก่อนนะครับ คือใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าจะมีสามีสักคนหนึ่งหรือจะไปมีผัวเป็นตัวเป็นตนนั้น ที่จะอยู่ร่วมกันยาวนานนะครับ ก่อนที่จะไปเลือกนะครับ ต้องรู้ลักษณะของผู้ชายเจ็ดสิ่งนี้ก่อนนะครับมิฉะนั้นจะเสียใจภายหลังครับ หนึ่งผู้ชายที่จู้จี้จุกจิกนะครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนจู้จี้จุกจิกครับ ตอนแรกๆเขามารักเราอาจจะดูสังเกตไม่ออกนะครับ แต่ให้สังเกตดีๆนะครับ สองผู้ชายที่เจ้าอารมณ์อารมณ์ร้ายนะอย่าไปเอามาเป็นสามีนะครับ มันจะอันตรายกับตัวท่านนะครับ ข้อที่สามผู้ชายที่ขาดความรับผิดชอบนะครับข้อที่สี่ผู้ชายที่หลงตัวเอง ข้อที่ห้าผู้ชายที่มีนิสัย ย้ำคิดย้ำทำพูดซ้ำพูดซากจำเจ ข้อที่หกผู้ชายที่ขี้ระแวงสงสัยขี้หึงขี้หวงจับจด ข้อที่เจ็ดผู้ชายที่เจ้าชู้เกินพอดี ความเจ้าชู้นี่หมายความว่าอาจจะมองหญิงอื่นบ้างอะไรบ้าง แต่เกินพอดีคือไม่ได้มองอย่างเดียวสิครับ มันกระโดดไปมีเพิ่มเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ต้องเอ่อดูให้ดีนะครับว่าจะช้ำใจภายหลังนะครับ เอ่อที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีข่าวข่าวให้มากมายที่ให้เราสังเกตว่าโอ้แหมมีแล้วจะเกิดปัญหาภายหลังทะเลาะกันเนี่ยบางคนก็อารมณ์ร้ายที่ว่าเนี่ยก็คือซ้อมเห็นไหมทีนี้ไอ้ความที่เราว่าเวลาเป็นโตแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดกำหนัด มันก็ยากต่อการที่จะควบคุมอารมณ์ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าไปอยู่ด้วยกันสองต่อสองใกล้ชิดมีการสัมผัส จับไม้จับมือพูดคุย อารมณ์ของทางเพศเนี่ยมันเกิดขึ้นง่าย พอเกิดขึ้นง่ายว่าเป็นเพศตรงข้าม โอกาสที่จะพลาดท่าเสียทีต่ออารมณ์ในความต้องการนั้นก็มีสูงนะครับก็เลยลืมมองว่า เออที่จะมาเป็นสามีเนี่ยมันอยู่ในลักษณะเจ็ดประเภทนี้หรือเปล่านะครับ เพราะงั้นก็อย่างน้อยก็ได้เตือนกันไว้ ถ้าเตือนไม่ทันแล้วมีไปแล้วก็ ท่านก็ยังสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลง คนนิสัยจู้จี้คนเจ้าอารมณ์ร้าย คนไม่รับผิดชอบ คนหลงตัวเอง คนที่ย้ำคิดย้ำทำผู้ซ้ำซากจำเจคนผู้ชายที่ขี้ระแวงสงสัยขี้หึงจับจดผู้ชายที่เจ้าชู้เกินพอดีเนี่ย แก้ไขเขาได้ครับ แก้ไขเขาได้โดยการที่เปลี่ยนแปลงตัวเรานะครับเราก็ทำตัวเป็นแม่ชีซะเลยนะครับเป็นคนที่ สวดมนต์สวดพร ถือศีลกินเจหรือจะทำอะไรก็ได้ที่ เปลี่ยนแปลงตัวเขาเลยเริ่มต้นจากตัวเรานะครับ เห็นไหมครับก็หนีไม่พ้นการที่จะต้องทำความดีอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเกิดมาทั้งทีต้องทำความดีกันไว้ก่อนให้ได้ครับ หากว่า พลาดไปแล้วจะมีคนประเภทเจ็ดอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นกรรมเก่าของเรานะครับที่ว่า ไม่สามารถที่จะได้คนดีมีศีลมีธรรมเป็นสามี คนเราเกิดมาทั้งทีสิ่งที่จะต้องทำให้ได้ก็คือ เป็นคนดีมีศีลธรรมครับ Focus My Forum ก็เป็นสถาบันที่สอน และอบรมวิธีการพัฒนาตนเองนะครับเวลาที่เจอคนประเภทนี้ก็สามารถพัฒนาตนเองได้ สถาบันของเราสอนและอบรมคุณธรรมความดีงามสากลเบื้องต้น หมายถึงความดีงามสากลเบื้องต้นไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ชาติไหนศาสนาไหนเผ่าใด จิตใจอันงดงามที่เป็นมนุษย์นี่ก็สามารถที่จะ ออกมาใช้ และทำให้มันเจริญเหมือนต้นไม้ได้ครับในเบื้องต้นนี้ และจะ ขยายให้เติบโตไปสู่ชาวอริยบุคคลได้ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราตายแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่อถ้าคนไม่เชื่อ ในเรื่องว่าเวียนว่ายตายเกิด กรรมเก่าส่งผลมาจากปัจจุบันจากปัจจุบันทำกรรมใหม่ แล้วในปัจจุบันนี้ก่อให้เกิดอนาคตที่สะสมจาก บุญนำกรรมแต่งนี่ไปยาวอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ว่า วัฏสงสารเนี่ยมันมีจริง เห็นภัยแล้วนะมีความปรารถนาไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดก็ ให้เข้าใจศึกษาเรื่อง อริยสัจสี่กันเลยครับแล้วจะได้ปฏิบัติในแนวทางเพื่อจะหลุดพ้นกันให้ได้ นี่วิธีดูแลสุขภาพกายใจก็จะเป็นสิ่งที่ สถาบันเราสอนและอบรมด้วย เพื่อให้มีความสุขในการเดินทางบนเส้นทาง ที่ดีและปลอดภัยคือความเป็นอริยบุคคลนั้นใครก็ตามที่ จะพบความสุขที่ดีและปลอดภัยจะต้องรู้จัก วิธีการปฏิบัติตนเป็น อริยบุคคล คือความเป็นพระโสดาบันขึ้นไปจนถึงกระทั่งดับตัณหาให้สิ้นได้นะครับใครที่จะมาบอกว่าตัณหาดับไม่ได้ไม่ได้คุณก็ไปเชื่อเขาเถอะครับนะครับ เนี่ยพระพุทธองค์ ก็สอนแล้วว่ามันดับได้นะครับ ก็มาสมัครร่วมเป็นสมาชิกกันนะครับผมสุขเกษม แพรมณีครับ ในรายการสุขเกษมกู๊ดทอล์กก็จะมี ใน YouTube ให้ฟังหรือจะมาเป็นเพื่อนผมใน เพจ Facebook ก็ได้นะครับมาสมัครเป็นสมาชิกกับเพจที่ชื่อว่าห้ากุญแจปลดล็อกความทุกข์ครับซึ่งคุณจะพบสิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตทีเดียวเมื่อเข้าไปรู้ ความลับวิชานี้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาเป็นคนมีศีล ได้รักษาศีลได้นี่ถือว่าเป็นยอดมนุษย์เลยนะครับและก็คุ้มค่ากับชีวิตนะครับที่ผ่านมาแล้วก็แล้วกันไปแต่วันนี้ขอให้ท่านรักษาศีลห้าให้ให้จงได้นะครับสวัสดีครับ